สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการแนะนำเกี่ยวกับการเว้นบรรทัดนะครับในโปรแกรม Microsoft Word ถ้า Format บังคับให้เว้นบรรทัดหนึ่งบรรทัดนะครับ แต่เราจะเห็นว่าอันนี้เป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสามย่อหน้า แล้วเราจะสังเกตเห็นความแตกต่างว่าบรรทัดภายในระยะห่างระหว่างบรรทัดภายในย่อหน้าเดียวกัน กับระยะห่างระหว่างย่อหน้าเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราบอกว่าโจทย์บอกว่าให้เว้นหนึ่งบรรทัดนะครับ เราก็เคาะไปหนึ่งเคาะ มันจะดูเยอะกว่าบรรทัดปกตินะครับ วิธีการนะครับให้เราดูแบบนี้ครับ เราไฮไลท์ในส่วนที่เราต้องการ ถ้าเราจะทำทั้งเอกสารเราก็ไฮไลท์ Control A ก็คือเลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แล้วเราไปเลือกเครื่องมือตรงนี้ครับ Paragraph นะครับ แล้วก็เลือกมุมนี้ เราจะเห็นว่ามันมีการกำหนดค่า spacing after นะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ หลังย่อหน้ามันจะมีการเว้นให้ แปด point นะครับ แล้วก็ line spacing ภายในย่อหน้าเดียวกันตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับ ก็คือมากกว่า หนึ่ง เท่าบรรทัดปกตินะครับ ให้เราเคลียร์แบบนี้ครับ เซตตรงนี้ให้เป็นศูนย์นะฮะ line spacing ปกติก็ให้เป็น single นะครับ ตรง spacing ตรงนี้ก็คือเซตให้เป็นศูนย์ทั้งหมด แล้วก็ line spacing เซตเป็น single กดโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะได้เป็นการเว้นบรรทัดที่ไม่มีการไม่มีปัจจัยอะไรมาควบคุมแล้ว เราสามารถควบคุมเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทีนี้เราจะดูว่ามันมีการเว้นบรรทัดยังไง ให้เราคลิกเครื่องหมายพายตรงนี้ครับ อ่า อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่อยู่เบื้องหลังการจัด format นะครับ แล้วมันจะบอกว่าตรงไหนที่มีการเคาะ enter ก็จะมีเครื่องหมายพายอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าต้องการเว้นหนึ่งบรรทัดนะครับ เราก็เคาะ อันนี้คือหนึ่งบรรทัดเพียวๆ มันไม่มีการเพิ่ม spacing จากการกำหนดในเมนู paragraph นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา add table อะไรต่างๆ เนี่ย มันก็จะดูไม่ได้ห่างนะครับ ไม่ได้ห่างจนผิดปกตินะครับ ลองไปปรับดูครับ